สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aunny TV นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนสมัครสมาชิกช่องใน YouTube นะคะ ซึ่งวิธีการจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปรับชมคลิปของเราได้เลยค่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยเนาะก็ถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วไปรับชมคลิปของเราได้เลยค่ะ ไปกันเลยขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนติดตั้งแอป True Money Wallet ไว้ในเครื่องก่อนค่ะ นี่ค่ะหน้าตาแอป True Money Wallet ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะทุกคนคงคุ้นชินนะคะ จากนั้นก็เปิดแอปขึ้นมาได้เลยค่ะ เปิดแอปขึ้นมาหน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วหาคำว่าบริการทางการเงินค่ะ เลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆเลยนะ มันก็จะอยู่แบบท้ายๆหน่อยนะคะ ทุกคนอ่าเราก็เลื่อนลงไปเลยค่ะ นี่ไงคะบริการทางการเงินนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่า บี วี Card บัตร True ค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ่าเราก็คลิกเข้าไปที่ V Card บัตร True ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดสร้างบัตร V Card นะคะอ่ากดเข้าไปได้เลยค่ะ กดตรงสีส้มๆสร้างบัตร V Card เนาะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนะคะอ่าเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วทุกคนก็กดคำว่าสร้าง V Card อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรากรอกชื่อกับนามสกุลภาษาอังกฤษเสร็จแล้วนะ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่าดูเลขบัตรค่ะ คลิกเข้าไปที่คำว่าดูเลขบัตรนะคะอ่าแล้วระบบมันก็จะให้รหัส โอ ที เอ ส่งไปที่เครื่องอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อป้องกันความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยอ่าจากนั้นก็ยืนยันรหัส โอ ที เอ นะคะ เราก็จะได้บัตร V Card แบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะอ่าจากนั้นนะคะก็ให้เราอ่ะจำข้อมูลตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็เอาไปกรอกใน YouTube ที่เราจะทำการสมัครสมาชิกในช่องนั้นนะคะอ่าเข้ามาใน YouTube นะคะ จากนั้นก็กดเข้ามาที่คำว่าสมัครค่ะอ่าทุกคนกดเข้าไปที่สมัครนะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสองราคาให้เราเลือกนะคะ ก็คือ ยี่สิบ บาทต่อเดือนกับ แปดสิบ บาทต่อเดือน ทุกคนก็เลือกเอาว่าทุกคนจะเอาแบบไหนนะคะ วันนี้เราก็จะยกตัวอย่างเป็นเอาราคา ยี่สิบ บาทต่อเดือนก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยค่ะคำว่าสมัครนะ มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะอ่าเพิ่มตรงบัตรเครดิตเมื่อกี้ตามเราเลย แล้วก็ให้ทุกคนกรอกหมายเลขบัตรนะคะ แล้วก็วันเดือนปีแล้วก็ ซี วี ซี ตามนี้เลยค่ะอ่ากรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ เมื่อเรากดซื้อแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ